นะครับใครมีเวลานะครับหาที่จับจองนะครับ ตรงที่เสียงอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มีที่ร่มอยู่นะครับ สามารถเข้ามาจับจองพื้นที่ได้นะครับ อีกประมาณ สิบ นาทีนะครับจะเป็นการแสดงการบินของเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก นะครับ
อันตรายครับโลกลมแดดแดดค่อนข้างที่จะร้อนนะครับวันนี้ พยายามที่จะอยู่ในร่มนะครับ
รบกวนผู้ปกครองเข้าแถวด้วยนะครับ
แล้วก็ดื่มน้ำให้เยอะมากๆครับก็น้ำก็จะมีอยู่บริเวณซุ้มน้ำดื่ม
ผู้ที่เข้ามาที่โต๊ะเอ่อรบกวนให้เป็นผู้ที่กดไลค์กดแชร์เพจแล้วเท่านั้นนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่กดรบกวน อ่าด้านข้างครับจะมีน้องทหารให้คำแนะนำอยู่ครับ
ขณะนี้นะครับ
และตรงนี้มีซุ้มประชาสัมพันธ์นะครับ มีของแจกน้องๆครับเพียงแต่เข้ามาสแกนคิว
เอฟ สิบหกกำลัง บินมาที่สนามบินเราแล้วครับ
อาร์ code นะครับ แล้วกรอกแบบสอบถามนะครับรับของรางวัลนะครับ
ระยะทางคร่าวๆอยู่ที่ประมาณสามสิบไมล์ครับ
ตรงนี้มี อันนี้พี่เห็นอยู่ตรงนี้มีไม้บรรทัดนะครับ มีดินสอสีใช่ไหมครับ มีอะไรบ้างครับ มีหมวกพัดเหรอครับพัดไม้บรรทัดนะครับตรงนี้นะครับ
สอบถามคุณเชนครับ ถ้าสามสิบไมล์นี่มันจะแปลงเป็นหน่วยกิโลเมตรมันจะประมาณกี่กิโลเมตรครับ
ใครเข้ามานะครับตรงนี้มาจับจองพื้นที่สำหรับการเตรียมการแสดงการ
มานะครับ สิบสองห้าสิบสามนะครับอีกประมาณสองนาทีนะครับ มาดูว่าจะฮิตที่นี่ที่เวลาตรงเวลาหรือเปล่านะครับ ครับโอ้มาแต่ไกลเลยครับ โอ้โหภาพมาแล้วนะครับ มาเรียบร้อยครับความไวขนาดนี้ครับโอ้ขอเสียงปรบมือให้กับ เอฟ หก ครับ มาแล้วครับ เอฟ เครื่องที่ค่อนข้างที่จะ โอ้โหทะยานขึ้นไปนะครับ หรือฉายาว่า Fighting Falcon นะครับ หก Fighting Falcon นะครับลำนี้นะครับก็คอบร้านะครับจาก สี่ศูนย์สาม ใช่นะครับ นครสวรรค์ครับผม เป็นเครื่องบินค่อนข้างที่สมรรถนะสูงครับ
เอาใหม่ดูกล้อง
บินมานะครับเอาลูกน้องช่วยโบกมือให้กับพี่นักบินเราหน่อยครับ
โอเค หนึ่ง สอง สาม
ของครูกับเด็กไอ้ยะ
โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ายังขอบคุณค่ายัง ขอบคุณค่ายังขอบคุณค่ายัง
มาถึง
ขอไม้หนึ่ง ขอบคุณค่ะฟ้าใหม่ขอบคุณพี่เขาได้ค่ะ ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะบอกสิขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
นะครับจาก ดี เจ ปอนะครับและ ดี เจเบิร์ดนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว บอกพี่เขาทำยังไง mini heart mini heart mini heart
ก็ใช่ ใช่เปล่าใช่รีไซเคิลเหรอ ใช่เหรอ
มันเป็นเสื้อผ้าเก่าเนี่ยเอาไปทำอะไรได้
เอามา
คนนี้หน่อย
อร่อยไหมฮะ
เด็กคนนี้ทานกินหน่อย
โอเค